สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกท่านครับวันนี้มาอยู่กันกับช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ครับแล้วก็คลิปที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่นี้ครับคือ คลิปแนะนำพื้นฐานการเดินหมากรุกไทยในสไตล์ฆราวาสผู้ใฝ่รู้ครับ คือผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามันมีดราม่ามีมหากาพย์ที่ทำให้วงการหมากรุกไทยต้องสั่นสะเทือนครับเมื่อมี user รายหนึ่งครับไล่พูดคุยเกี่ยวกับการเปิดเบี้ยตอนต้นเกมครับเป็นการเปิดเบี้ยริมครับซึ่งอาจจะคานสายตาหลายๆท่านวันนี้เราจะมาพูดคุยเจาะลึกกันครับว่าไอ้เบี้ยริมตัวเนี้ยมันสามารถเดินได้หรือเปล่าแล้วถ้าเดินเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นทำไมเบี้ยริมถึงไม่เป็นที่นิยมครับเมื่อคุณผู้ชมพร้อมก็ไปดูกันเลย คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นวิธีการเปิดหมากของเซียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันการเดินออนไลน์เนี่ยในหลายๆรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบี้ยเป็นม้าโยงขวาการเปิดเบี้ยตำแหน่งหน้าเม็ดนะครับหรือแม้กระทั่งการเดินโคน เดิน ม้าก่อนในตาเดินแรกๆเป็นต้นนะแต่ว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นการเปิดเบี้ยตัวที่2เบี้ยขอไข่ครับเบี้ยชอช้างเบี้ยยอหญิงเบี้ยกอไก่ก่อนในตาเดินแรกๆหรือแม้กระทั่งการเปิดเรือมเหสวนเนี่ยมันก็มีความนิยมน้อยในการแข่งขันทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น แล้วก็ทำไมมันถึงไม่ได้รับความนิยมนะวันนี้ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้มาพูดเรื่องเรือมเหสวนอะไรมากนักนะครับแต่ผมเนี่ยจะมาชวนคุยครับเรื่องเบี้ยริมครับ ที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะบอกเฮ้ยมันไม่ถูกต้องมันไม่มีความเป็นที่นิยมเฮ้ยมันเดินแล้วมันเป็นรองอย่างงู้นอย่างนี้แต่หลายท่านก็อาจจะมึนๆงงๆอยู่แน่นอนครับผมเองก็เคยมึนๆงงๆแต่ว่าหลังจากที่ผมลองมาฝึกกับ AI อะไรพวกนี้นะครับผมพบว่าในตาเดินแรกไม่ว่าคุณจะเปิดหมากแบบไหนตะแคงข้างเดินนั่งยองๆเดินตีลังกาเดินหรือเดินหมากตัวใดก็ตามในกระดานในตาเดินที่1ถ้าคุณเป็นสีขาวนะผมพบว่ามันสามารถที่จะเดินต่อไปได้ทั้งนั้นแหละครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามันไม่ทำให้คุณแบบเสียเรือเป็นลำ อีกตาสองตาจะโดนลุกจนเสียตำแหน่งโคตรๆเหล่านี้นะครับมันเดินได้ทั้งนั้นแต่สาเหตุที่มันไม่นิยมเพราะว่าเมื่อคุณเล่นไอ้ตัวเนี้ยอย่างตัวเบี้ยริมไปแล้วเนี่ยมันทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเดินหมากรุกต่อไปได้ยากมากยิ่งขึ้นไม่ได้หมายความว่าชีวิตนี้เราจะฝึกเล่นหมากรุกได้ยากหมายถึงว่ากระดานเนี่ยคุณจะเปิดหมากต่อไปได้ยากเช่นถ้าคุณเปิดเบี้ยริมอย่างเงี้ยนะครับการเปิดเบี้ยริมเนี่ยส่วนมากก็จะมีจุดประสงค์อะไรมีจุดประสงค์ในรูปแบบที่จะไปสมมุติเขาเปิดโคนก็จะไปเอาเบี้ยสูงอันนี้คือจุดประสงค์แรก อันนี้คือ logic คนชอบเปิดเบี้ยริมก่อนนะอีก logic นึงก็คือจะขึ้นม้าอุปการซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยม้าอุปการเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขของมันในความเข้าใจส่วนตัวของผมนะตรงนี้เราลองมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ตรงนี้ก็ได้นะครับคือม้าอุปการอย่างเช่นอุปการซ้ายก็แล้วอุปการซ้ายเนี่ยคุณต้องดูก่อนว่าเขาเดินเป็นหมากม้าโยงขวาหรือเปล่าถ้าเขาเดินเป็นหมากม้าโยงขวาเนี่ยเฮ้ยเราก็เปิดม้าอุปการซ้ายได้คุณจะเห็นนักหมากรุกมือระดับแข่งขันส่วนใหญ่เวลาจะเปิดม้าอุปการเขาจะไม่ทะเลอะทะล่าเปิดขึ้นมาเลยตั้งแต่ต้นเปิดเบี้ยริมอะไรเงี้ยนะครับถ้าไม่ใช่พวกเกมที่ซ้อมออนไลน์อะไรเงี้ยนะถ้าเป็นในเกมแข่งขันก็จะส่วนมากก็จะเปิดซ่อนรูปก่อนเพราะม้าอุปการถูกทำมาเพื่อตีม้าโยงขวาไอ้ประเด็นตรงนี้ตกไปนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่าเรารู้กันแล้วว่าจุดประสงค์การเปิดเนี่ยคือเปิดเพื่อจะไปเอาเบี้ยสูงบ้างเปิดเป็นอุปการบ้างทีนี้ครับ เราต้องไปดูครับว่าเฮ้ยแล้วถ้าคุณเจอฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเปิดเบี้ยริมก่อนเนี่ยเราจะทำยังไงเพราะเบี้ยริมตัวนี้เนี่ยมันทำให้เกมเนี่ยมันตันนะครับถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายดำเนี่ยเราเดินแบบนี้นะคือด้านซ้ายฝ่ายดำด้านขวาฝ่ายขาวก็แทบไม่ต้องบุกอะไรกันแล้วนะ แล้วถ้าเกิดฝ่ายขาวเนี่ยดึงดันสมมุติว่าจะไปเปิดม้าโยงขวาด้วยอย่างเงี้ยนะมันจะทำให้ฝ่ายขาวเนี่ย ตกเป็นรองแท่นหมากเพราะอะไรเพราะว่าฝ่ายดำสมมุติทิ่มเบี้ยตัวนี้เนี่ยเห็นไหมทางโคนไหลมาเป็นแถบในอนาคตหรือไม่ก็ม้าลงไปหย่อน เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเปิดเนี่ยก็ต้องคุมทรงกันดีๆอีกต้องมาเดินนู่นนี่นั่นไล่วุ่นวายอีกแต่วันนี้ผมมีวิธีแก้ที่มัน เดินง่ายๆและเป็น concept นะครับคือคุณต้องเข้าใจ logic ของหมากรุกก่อนว่าหมากรุกเนี่ยมันก็ไม่ได้มีตายตัวอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะมีแนวคิดที่เราสามารถจับต้องได้ถ้าคุณเป็นหมากขาวคุณเปิดอะไรก็เปิดไปเถอะแต่ถ้าในกรณีที่คุณเป็นหมากดำอย่างตรงเนี้ยผมอยู่ที่หมากดำอยู่ หมากดำหน้าที่ของมันก็คือว่าคุณต้องดูฝ่ายตรงข้ามหมากรุกต้องดูฝ่ายตรงข้ามดูว่าเขาเปิดอะไรตาเดินแรกเขาเปิดเบี้ยใช่ไหมพอเขาเปิดเบี้ยเสร็จเราก็ต้องเดินหมากรุกที่เราเคยชินและฝึกซ้อมมาแล้วมันเข้ากับรูปแบบเข้ากับสถานการณ์ที่ฝ่ายตรงข้ามกำลัง action มาอยู่หรือคุณอาจจะเพิกเฉยเขามีอยู่2กรณีถ้าคุณเพิกเฉยคุณอาจจะเดินโคนเดินอะไรอย่างที่คุณเคยเดินนะครับวันนี้แบบโอ้โหเล่น playok มาทั้งวันไม่ได้เล่นม้าโยงขวาเลยแม่ อยากจะเล่นม้าโยงขวาจริงๆก็ปล่อยไปครับก็ไม่ได้ สนใจเขาก็เดินของเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆคุณก็ด้านข้างด้านซ้ายเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรมันก็จะตันๆไปนะแต่ถ้าคุณอยากจะรับมือผมใช้คำว่ารับมือแล้วกันเพราะว่ามันก็มีโอกาสที่มันจะเป็นทรงเสมอหรือว่ามีโอกาสที่มันจะเป็นต่อเลยนะครับรับมือก็คือให้คุณลองเปิดเบี้ยตัวนี้ดูครับเบี้ยจากตำแหน่งชอชิง6มาชอชิง5เพราะว่าอะไรครับในการเปิดเบี้ยตำแหน่งชอชิง6มาชอชิง5ตรงนี้มันมีจุดประสงค์อยู่จุดประสงค์ก็คือว่าถ้าเขาเดินเบี้ยลงมาเนี่ยมาเป็นเบี้ยริมอย่างเงี้ยนะครับคุณก็แทงเบี้ยขึ้นไปเลยคุณอย่าไปกินออกนอกนะถ้าไปกินออกนอกเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าตรงนี้เนี่ยคุณจะเป็นรองนะครับผมใช้คำว่าเป็นรองได้เพราะว่า เบี้ยตรงนี้ในอนาคตจะเป็นจุดอ่อนเขาอาจจะไหลโคนมายืนที่ตำแหน่งยอหญิง5ในอนาคตหรือเวลาเขาขึ้นหมากเสร็จเขาอาจจะเอาเรือมาซ้อนเบี้ยตรงนี้คุณจะกลายเป็นจุดอ่อนทันทีครับอย่าไปสำคัญผิดคิดว่าเราเป็นต่อนะในส่วนของฝ่ายดำมันไม่ใช่นะครับเราเป็นรองฝ่ายขาวนะฮะกินตรงนี้ไม่ถูกต้องนะครับก็จะมีวิธีการแบบแทงเบี้ยขึ้นมาพอแทงเบี้ยขึ้นมาเสร็จถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาแทงเบี้ยขึ้นมาผูกตรงนี้ไม่ยากครับเรากินเข้าไปเลยนะถ้าฝ่ายตรงข้ามเขากินอย่างเงี้ยเราเอาม้าขึ้นไปจับเสร็จเบี้ยเนี่ยจะเป็นจุดอ่อนจะตายครับสมมุติถ้าเดินโคนเดินม้าเนี่ยเราก็กินเบี้ยฟรีถ้าเขาเดินโคนผูกเราอาจจะไปเปิดตัวอื่นก่อนก็ได้ในกรณีที่เขาแบบมาไล่เราจริงๆเนี่ยเราอาจจะถอยนะครับพอสมมุติว่าสมมุติเราถอยมาเลยก็นะสมมุติเราถอยมาเนี่ยผมจะบอกความเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือว่าในหมากลักษณะนี้เนี่ยคุณต้องยึดม้าตำแหน่งนี้ไว้แล้วก็ต่อแลกเรือพอต่อแลกเรือเสร็จสมมุติว่าไม่มีเรือนะเบี้ยของเขาเนี่ยจะเป็นจุดอ่อนนะครับแล้วก็เอาม้าไปจับกินในอนาคตก็เท่ากับว่าเราเป็นต่อ2เบี้ย2เบี้ยแล้วเอาไปหงายแค่นี้ก็น่าจะทำเกมได้แบบสุดยอดถึงลูกถึงคนกันเลยทีเดียวเนี่ยครับนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะหรือถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาแทงเบี้ยตัวนี้เนี่ยเราอาจจะแทงเบี้ยสูงก็ได้ก็ logic เดิมแลกเรือหมดม้าไปยืนจับในลักษณะนี้นะครับก็เบี้ยเขาจะเป็นจุดอ่อนเหมือนกันหรือนะคุณอาจจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้คือเดินม้าไปจับถ้าเกิดว่าเขากินสมมุติว่าเขากินแล้วเขาอยากหงายเนี่ย อันนี้เราอาจจะถอยม้ากลับไปที่เดิมนี่ครับเป็นต้นคือถ้าเขาเดินโคนมาผูกคุณอย่าไปเอาม้ากินถ้าเอาม้ากินเรือด้านหลังจะเป็นจุดอ่อนคุณต้องเข้าใจวิธีการนี้นะเอาเรือกินไปเลยนะครับถ้าเขาเอาเรือกินแรกเนี่ยเราก็เอาม้ากินคืนนะครับทีนี้ก็ตบหัวแล้วเข้าบ้านนะเป็นต่อเบี้ยฟรีตัวหนึ่งตั้งแต่ต้นเกมนะหรือถ้าเขาเปิดหมากในลักษณะอื่นเนี่ยก็อันนี้ก็ว่าไปก็เล่นม้าซ้ายก็ได้อะไรก็ตามแต่นะครับหรืออย่างเงี้ยแทงเบี้ยขึ้นไปเลยในลักษณะนี้นะครับอย่างแต้มเนี้ยต้องแทงเบี้ยขึ้นไป เพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะเจอฝ่ายตรงข้ามกินแล้วเบี้ยเราก็ต้องฉีกออกด้านนอกนะครับแล้วเบี้ยเราจะเป็นจุดอ่อนอย่างนี้ต้องน่าจะต้องแทงนะครับแทงขึ้นไป แต่สุดท้ายเนี่ยเบี้ยริมเขาก็จะเป็นจุดอ่อนในอนาคตอยู่ดีนะมาดูกันในอีกกรณีนะครับถ้าเป็นกรณีอย่างนี้ ก็อย่างที่บอกครับว่าหมากฝ่ายขาวเนี่ยจะเสีย หลุมม้าตรงนี้ฮะตรงนี้เราไม่ต้องแบบไปทิ่มเป็นก้ามปูสวนก็ได้เราอาจจะตบเรือมาในอนาคตเพื่อเอา หน้าเบี้ยก็ได้เบี้ยนอกเบี้ยในก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมชอบนี่ก็เป็นไอเดียนะครับก็ต้องลองไปฝึกต่อหมากรุกมันไม่ตายตัวนะมันไม่ได้ขนาดนั้นว่าเฮ้ยเป็นรองนิดๆหน่อยๆแต่อันนี้ก็คือปูทางนะครับคือกระดุมเม็ดแรกถ้าคุณติดดีเม็ดที่2คุณก็อาจจะติดถูกนะครับไปจนถึงเม็ดสุดท้ายทำให้คุณชนะได้ราวๆนี้เป็นต้นนะที่ผมจะสื่อนะครับแต่ว่าสมมุติว่ามันจะมีวิธีการที่มันในกลุ่มเนี่ยมันเป็นกระแสอยู่ก็คือแบบแทงเบี้ยใช่ไหมแทงเบี้ยตำแหน่งเนี้ยทำไมเป็นตำแหน่งที่ดูแล้วไม่ค่อยโอเครู้ไหมเพราะว่าอันที่ต้องบอกว่าในความคิดเห็นส่วนตัวเพราะฝ่ายตรงข้ามเวลาเขาที่มาเสร็จใช่ไหมพอที่มาเสร็จเนี่ยแน่นอนเรากินได้ไหมเราก็กินได้แล้วคุณอยากไปลองก็กินไปเลยก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นจุดอ่อนนะครับโดยส่วนมากเขาก็จะไม่กินพอไม่กินเสร็จเนี่ยพอมาเป็นในลักษณะนี้คุณพอเห็นเลยไหมหน้าเบี้ยของเราเนี่ย มันกลายเป็นแท่นหมากมันกลายเป็นโพรงที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเขาสไลด์โคนขึ้นมาเนี่ยหรือสไลด์ม้ามาในอนาคตเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยเดินยากมากยิ่งเขาอาจจะแทงเบี้ยตัวนี้มาตัวเดียวคุณก็เสียวทั้งกระดานแล้วหรือไม่เขาอาจจะแทงเบี้ยตัวนี้มาก็ได้เพราะว่าเบี้ยตัวนี้คุณเปิดแทบไม่ได้เลยมันโดนกินไงเข้าใจไหมสุดท้ายมันโดนกินตรงนี้มันจะเป็นแท่นหมากอันนี้คือบอกไอเดียนะคงไม่มีใครเดินให้กินฟรีถูกไหมฮะ ก็จะราวๆนี้นะครับเพราะงั้นการเปิดเบี้ยหน้าขุนเนี่ยมันเลยไม่เป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยคิดว่าไม่น่าจะโอเคในความคิดเห็นส่วนตัวนะอาจจะเป็นตำแหน่งหน้าโคนเนี่ยอันนี้น่าจะเดินได้หรือไม่ก็ เดินหน้าเม็ดหรือไม่ก็เพิกเฉยไปเลยเดินม้าเดินอะไรก็ว่าไปคุณอยากจะเปิดก้ามปูเป็นม้าขวาก้ามปูก็เล่นกันต่อแต่มันก็จะมีอีกวิธีการหนึ่งนะวิธีการแผลงๆเช่นเราไปเปิดหน้าขุนเนี่ยอันนี้ที่กำลังเป็นกระแสก็คือว่าฝ่ายตรงข้ามก็เดินเรือผมก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเดินเรือไปเพื่ออะไรเพราะว่าเรือเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นหมากที่จับจังหวะตอนประมาณกลางเกมเพราะว่าต้นเกมเนี่ยมันจะต้องรีบเดินเบี้ยรีบเดินหมากแผงหลังอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่เรือก่อนเรือเนี่ยมันเป็นหมากที่ยิงยาวเป็นหมากที่ลงทุนในระยะยาวนะครับก็มันจะมีวิธีการเรียกเรือเนี่ยไม่กี่รูปแบบหลังจากที่ผมศึกษามานะ1คือเบี้ยสูงหน้าเม็ดคนที่ทิ่มเบี้ยสูงเนี่ยเรียกเรือมาใช้เพื่อที่จะป้องกันเบี้ยสูงแล้วก็เพิ่ม damage ในการโจมตีเพราะว่าเรือเนี่ยในอนาคตมันไม่มีจังหวะออกอันนี้คือจังหวะแรกที่ผมเคยเห็น AI มันทำจังหวะต่อมาก็คือแก้ม้าอุปการซ้าย อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เรียกเรือมาต้นกระดานนะครับในส่วนของเรือมเหสวนที่มากดขุนต้นกระดานเนี่ยผมพบว่ามันทำให้เสียจังหวะนะครับจังหวะในหมากรุกไทยถ้าเป็นมือระดับสูงๆเล่นกันมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะผิดคลิกนึงหรือว่าเดินช้าไปคลิกนึงหรือว่าวางหมากทะเลอะทะล่าไปคลิกนึงเนี่ยพลาดไปจนถึงแพ้ได้นะครับอันนี้ที่ผมจะสื่อนะพอเดินเรือสมมติเรือมากดขุนอะขุนดำมันก็ สลัดหนีอยู่ดีผมว่ามันก็ไม่มีอะไรคันจะมาบอกว่าเดินเรือมาซ้อนตรงเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่าสมมุติเรือมาซ้อนอะ นี่คือเรื่องจริงเลยนะ เนี่ยแล้วเขาเดินสมมุติเดินม้าอันนี้ที่มาเราก็ไม่ต้องสนใจก็ได้เราก็ เดินไปแค่นี้ damage มันก็ขาดแล้วเดี๋ยวก็ไปถมตีด้านซ้ายด้านขวาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ผมว่า damage ด้านซ้ายมันจะขาดมันจะไม่มี damage ในการเล่นมันโถมมาทุ่มทุกอย่างมาที่ด้านซ้ายมือของสีดำหมดแล้วอ่ะมัน กลับยากแล้วเพราะยังไงเดี๋ยวโคนเดี๋ยวม้ามันก็ต้องขึ้นเรือมันก็ต้องเสียเวลาเสียจังหวะอยู่แถวนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยการเปิดเนี่ยมันก็ผมยังพูดอยู่นะว่ามันเล่นได้ไหมมันเล่นได้นะแต่คุณก็ดูเอาแล้วกันว่ามันเล่นยากผมจะไม่ใช้คำว่าเฮ้ยมันเล่นไม่ได้เล่นแบบนี้มันเป็นรองมันต้องแพ้ไม่ใช่นะ มันเดินยากนะครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในหมากรุกไทยอะครับคือหมากจะชนะเนี่ยในการแข่งขันเนี่ยเดินให้แพ้เนี่ยอยู่ๆก็แพ้มันก็มีครับมันก็มีเยอะนี่คือเรื่องจริงครับ ก็ราวๆนี้สิ่งที่ผมจะบ่นในคลิปนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยคือก็ต้องบอกกันนะครับว่ามันเป็นคลิปที่ชวนคุยแล้วก็ไม่ใช่ชวนทะเลาะด้วยชวนคุยนะครับแล้วก็มาลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่า คุณผู้ชมเนี่ยมีวิธีการยังไงในการรับมือเบี้ยริมตอนต้นเกม และคิดว่ามันดีไหมโอเคมัน work ไหมมันน่าเล่นหรือเปล่า ยังไงก็ลองเอาไปเล่นดูก่อน อย่าเพิ่งเชื่อผมลองเอาไปเล่นแล้วลองมาคอมเมนต์กันดูนะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับและบ๊ายบายครับทุกคน